สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เจ้ากระท่อมก้านแดง ที่เพื่อนแบ่งมาให้เมื่อสักเก้าเดือนที่แล้วนะครับ ผมเอามา แอบไว้ใต้ร่มไม้ จนลืมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นน้องสูงมากนะครับ น่าจะ เกือบเกือบสองเมตรแล้วนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ฝ่ามือครึ่งได้นะครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะถึงเวลา เอาเขาไปหาที่เหมาะๆดีกว่านะครับ จากที่ทราบมาเนี่ยเขาค่อนข้างชอบตรงจุดที่มีน้ำนะครับ แต่ไม่ต้องแฉะมากนะครับ แต่ชอบน้ำนะครับ เป็นอะไรที่ชอบน้ำนะครับ เนี่ยนะ มีอยู่ สามสี่ ต้นเองนะครับ จะปลูกไว้เป็นพืชสมุนไพรนะครับ เพราะมีสรรพคุณทางยารักษาโรคอยู่เหมือนกันนะครับ ติดติดสวนไว้นะครับ บางทีอาจจะ นำมาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะ เอาเขามาทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่วันนี้ต้องดูแลเขาให้แข็งแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาที่ปลูกกันดีกว่าครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ ลักษณะเขาก็จะเป็นใบแบบนี้นะครับ ที่คิดว่าเรียกว่าก้านแดงเนี่ยก็คงเพราะว่า ความแดงที่กระดูกใบด้านหลังเนี่ยนะครับ จะมีสี สีแดงเลยนะครับ บางใบเนี่ยจะชัดนะครับ เดี๋ยวผมหาใบชัดๆนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าใบใหญ่เนี่ย รู้สึกว่าจะ ยังจางๆอยู่นะครับ น่าจะเพิ่งออกมาเป็นใบอ่อนนะครับ เนี่ยนะฮะยอดเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวซูมหน่อยอ่าเนี่ยนะครับ ยอดก็จะออกแดงๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็สมชื่อเขาละครับ พันก้านแดงนะครับ เดี๋ยวผมไปเดินสำรวจหาที่ทางเขาดีกว่า ลงไว้ในตรงที่มีแดด กำลังดีแล้วก็ ไม่แฉะแต่มีน้ำนะครับ แป๊บเดียววันนี้ปลูกเสร็จนะครับ จะได้ ได้ต้นไม้ไว้ในบ้านอีกนะครับ ช่วงนี้อากาศกำลังดีนะครับ ความชื้นในอากาศค่อนข้างดี น่าจะเติบโตง่ายครับ ผมรื้อเขาออกมาจากใต้ร่มไม้แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะลากทะลุกระถางไปหมดแล้วนะครับเก้าเดือนครับ แทบไม่ได้ขยับเขาเลยนะครับ นี่นะครับ ความสูงนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สูงมากครับ เนี่ยนะฮะสี่ต้นปลูกไม่ต้องเยอะหรอกครับ ติดสวนไว้รักษาพันธุ์ไว้เฉยๆนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ ใช้เขาเป็นสมุนไพรนะครับเพื่อนๆ นะฮะเดี๋ยวเราก็ดูสรรพคุณเขาไปอีกที แต่เราก็ต้องมีเขาเก็บไว้ก่อนนะครับ วันหนึ่งที่อาจจะต้องนำมาใช้เป็นสมุนไพรก็จะได้เอามาใช้ได้นะครับ ขุดหลุมง่ายๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอาจจะลองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยให้เขานิดนึงนะครับ เอาแค่เดี๋ยวเสมอกระถางก็พอมั้งครับแล้วเดี๋ยวหาไม้มาดาม ช่วยให้กิ่งเขาไม่สั่นรากเขาจะได้ไม่ ขยับนะครับลมตีรากจะได้นิ่งจะได้ขยายรากเร็วนะครับเพราะตอนนี้มีรากทะลุมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวไปปลูกกันครับปลูกเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับสี่ต้นทยอยหาไปเรื่อยๆครับ ร้อยนะครับเอาลงให้แค่เสมอดินแล้วเดี๋ยวกบเลยครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งต้นมีแสง ยามเช้านะครับบ่ายก็น่าจะมีทางนู้นบังแสงให้นะครับ คงมีความสว่างทั้งวันครับตรงนี้ ใกล้สายรดน้ำด้วยนะครับ น่าจะดูแลง่ายนะครับถ้าเขาขาดน้ำ ไปปลูกกันต่อครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆรดน้ำจนชุ่มแล้วนะครับ แล้วก็ หาอะไรแข็งๆมาดามกันลมไว้นิดนึงนะครับกันต้นสายนะครับ น่าจะช่วยได้นิดหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปทำสามต้นที่เหลือกันครับหาจุดก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จทีเดียวไปเลยนะครับ ต้นที่สองนะครับต้นนี้ผมเอามาไว้ ตรงที่แดดแรงกว่านะครับแล้วก็โปร่งไม่มีอะไรบังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทดลองเขาหลายๆแบบนะครับ เพราะเรามีอยู่สี่ต้นเดี๋ยวทดลองไปคนละแบบเลยนะครับ น่าจะรอดสักต้นนะครับผม ต้นที่สามทดลองเข้ามาอยู่ในแบบใต้ร่มไม้ลำไรนะครับ นะฮะถัดจากต้นแรกนู้นมานะครับ ต้นนู้นยังมีแสงอยู่ครึ่งนึงนะฮะอันนี้โดนบังอีกนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ได้สามแบบแล้วนะครับเดี๋ยวไปทำต้นสุดท้ายกันครับต้นสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวต้นนี้ ให้อยู่กับใกล้ๆต้นกาแฟอาราบิก้านี่นะครับ โตมาจะได้เป็นร่มเงาให้กาแฟนะครับ โอเคครับเดี๋ยวปลูกเสร็จมาสรุปกันอีกทีนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยทั้งสี่ต้นนะครับเพื่อนๆรดน้ำฉ่ำๆไปเลยครับ วันนี้ก็คงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูเขาอีกทีนะครับนี่ฮะต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามนะครับ ต้นสุดท้ายนี่ทดลองเอาไปตรงแดดเลยเขาแข็งแรงนะครับ แดดเยอะ นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนกับพืชกระท่อมก้านแดงนะครับที่เราปลูกไว้เป็นสมุนไพรใช้ในบ้านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งสวัสดีครับ